นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่อยากให้เกิดความเข้าใจที่ผิดนะครับว่า ตัวแผนที่ก็ดีหรือตัวบันทึกความเข้าใจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในขณะนี้เนี่ยเป็นผลเสียหรือทำให้กระทบกระเทือนกับสิทธิของเรา ในทางตรงกันข้ามครับขณะนี้เนี่ยเมื่อมีการดำเนินการที่จะผลักดันไปที่มรดกโลกเนี่ยจุดยืนของรัฐบาลไทยก็ได้สะท้อนมาโดยตลอดครับว่าเราเนี่ยต้องการที่จะให้การแก้ปัญหาในเรื่องของเขตแดนเนี่ยเรียบร้อยเสียก่อนนะครับแล้วก็ได้ย้ำมาโดยตลอดครับว่า นับตั้งแต่มีความพยายามในการผลักดัน ขึ้นทะเบียน Prasat Preah Vihear เป็นมรดกโลกและมีแผนการบริหารจัดการเนี่ยจากเดิมนะครับซึ่งประชาชนทั้งสองฝั่งเนี่ยสามารถไปเที่ยว นะครับในพื้นที่บริเวณดังกล่าวได้และไม่มีความขัดแย้งเนี่ยกลับกลายเป็นว่าขณะนี้เนี่ยมีแต่ความขัดแย้งนะครับถึงขั้นที่เคยมีการปะทะและมีการสูญเสียกันมาแล้วเราก็ได้ย้ำสิ่งนี้กับทางมรดกโลกและยูเนสโกมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ได้ใช้เวลาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาครับผ่านหลายโอกาสที่จะสร้างความเข้าใจกับทั้งทางยูเนสโกก็ดีมรดกโลกรวมไปถึงบรรดาประเทศต่างๆด้วย การประชุมที่จะมีขึ้นที่บราซิลนะครับ ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ก็มีบางฝ่ายก็เสนออีกครับบอกว่าเราไม่ไปร่วมได้หรือไม่อย่างไร ผมก็ขอเรียนนะครับว่าการไม่ไปร่วมเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้เราไม่มีโอกาสในการที่จะไปแสดงความคิดเห็นแสดงจุดยืนต่างๆทำให้มีการรับข่าวสารเพียงฝ่ายเดียวนะครับแล้วก็การตัดสินของเขาเนี่ยแน่นอนที่สุดครับถ้าฟังฝ่ายเดียวเนี่ยก็ยิ่งจะเป็นผลเสียกับเรื่องของผลประโยชน์ของประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของฝ่ายไทยคณะรัฐมนตรีก็มีมติชัดเจนนะครับว่าจุดยืนของเราต่อเรื่องนี้เป็นอย่างไรซึ่งการดำเนินการในการที่จะไปคัดค้านหรือเสนอให้มีการเลื่อนไปจนกว่าการดำเนินการในเรื่องของเขตแดนเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็จะเป็นแนวทางนะฮะซึ่งจะทำให้มีเหตุมีผลในการที่จะไปชะลอกระบวนการหรือคัดค้านกระบวนการที่มีการขึ้นทะเบียนหรือทำแผนบริหารจัดการในขณะนี้ อย่างไรก็ตามครับผมก็ขอเรียนนะครับว่า หากสมมุติว่าทางมรดกโลกมีการดำเนินการต่อไปเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะแสดงออกนะครับแล้วก็รักษาสิทธิ์ของเราไว้ได้นะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยได้วางขั้นตอนเอาไว้หลายขั้นตอนครับในเบื้องต้นในขณะนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีสุวิทย์คุณกิตินะครับก็ได้เดินทางไปทั้งที่ยูเนสโกที่ฝรั่งเศสก่อนที่จะเดินทางต่อเนื่องไปที่บราซิลทราบเบื้องต้นครับว่าขณะนี้เนี่ยทางกัมพูชาเนี่ย ได้ยื่น นะครับสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นแผนผังนะครับแล้วก็เคยถกเถียงกันมาตลอดว่าเป็นแผนผังหรือแผนที่ นะครับเกี่ยวกับพื้นที่บริหารจัดการซึ่งก็จะมีปัญหาเหมือนกับที่เคยพยายามยื่นมานะครับแล้วก็รัฐมนตรีสุวิทย์ได้มีการคัดค้านนะครับในเบื้องต้นนะครับการประชุมยังไม่ได้เริ่มขึ้นครับแต่ว่าที่ยูเนสโกนั้นทางรัฐมนตรีสุวิทย์ได้บอกชัดเจนไปแล้วว่าประเทศไทยไม่เห็นด้วยกับการที่จะเอาแผนผังหรือแผนที่เข้ามานะครับในภาวะซึ่งเขตแดนเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนแล้วก็อ้างอิงอยู่กับปัญหาในเรื่องที่มีการละเมิดข้อตกลงปี สี่สิบสาม ในการเข้ามาปรับพื้นที่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของ การก่อสร้างสิ่งต่างๆในบริเวณที่เราถือว่าเป็นเขตของเรานะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนครับว่าการที่รัฐบาลในขณะนี้ไปร่วมประชุมเพื่อคัดค้านก็ดีนะครับแล้วก็มีบันทึกข้อตกลงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็ดีเนี่ยเป็นตัวที่เรามีเหตุมีผลในการที่จะไปคัดค้านกระบวนการดังกล่าวของกัมพูชาส่วนถ้าหากว่า ขั้นตอนนี้ไม่เป็นผลนั้นเราก็จะมีมาตรการและวิธีการอื่นๆต่อไปนะครับในการที่จะแสดงออกถึงการคัดค้านไม่ยอมรับแผนที่หรือว่าการตัดสินของคณะกรรมการนะครับถ้าเราเห็นว่าไม่เป็นธรรมก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจนะครับว่านี่คือวิธีการที่จะเป็นการรักษาผลประโยชน์ของประเทศได้ดีที่สุดนะครับจริงอยู่ครับความคิดเห็นต่างๆอาจจะแตกต่างกันไปนะครับในทางเทคนิคหรือความเชื่อว่าวิธีไหนจะดีกว่ากันแต่ขอยืนยันได้เลยครับว่ารัฐบาลชุดนี้รักษาผลประโยชน์ในเรื่องของดินแดนนะครับแล้วก็จะดำเนินการด้วยความรอบคอบในการที่จะรักษาสิทธิ์ของประเทศไทยนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทย ก่อนที่จะจบรายการในวันนี้นะครับ ซึ่งอีกสักครู่ก็ตอนท้ายก็จะมีสกู๊ปในเรื่องของความคิดของพี่น้องประชาชนที่ได้แสดงความคิดเห็นผ่านโครงการ หกวัน หกสิบสาม ล้านความคิดเช่นเคยก็ขอเรียนครับว่าอีกหนึ่งปัญหาที่รัฐบาลกำลังเร่งดูแลก็คือปัญหาเรื่องของราคาสินค้านะครับที่แพงนะครับปัญหาเรื่องไข่นั้นก็เริ่มจะคลี่คลายนะครับแต่ว่ายังมีสินค้าตัวอื่นๆครับซึ่งขณะนี้ก็มีการจับตาดูอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเรื่องของหมูนะครับแล้วก็ต่อเนื่องต่อไปนั้นนะครับก็จะเป็นการต้องเข้าไปดูแลในเรื่องของระบบที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเกี่ยวกับต้นทุนทางด้านอาหารสัตว์นะครับซึ่งขณะนี้ก็มีส่งส่งผลกระทบหรือว่าคาดว่าจะส่งผลกระทบถึงราคาสินค้าที่พี่น้องประชาชนบริโภคในอนาคตต่อไปในหลายเดือนข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งซึ่งทางรัฐบาลก็จะต้องเร่งไปดูในเชิงระบบมากยิ่งขึ้นนะครับในการแก้ไขปัญหาราคาสินค้าซึ่งกำลังกระทบกับพี่น้องประชาชนอยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ
เพราะฉะนั้นการเป็นนักประชาสัมพันธ์มืออาชีพเนี่ยเป้าหมายก็คือสังคมอยู่เย็นเป็นสุข ค่ะ ถ้าสังคมเป็นสุข แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าเราจะเกิดวิกฤตอะไรเนี่ยนะคะ เราก็จะแก้ไขได้ในในในระดับกลุ่มเล็กๆค่ะ
คุณสุภาพรทองสุขอายุ หกสิบเอ็ด ปี ประธานศูนย์ส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเชียงใหม่ลำพูน ที่ได้โทรเข้าไปเสนอความคิดให้มีการจัดตั้งนักประชาสัมพันธ์มืออาชีพในระดับท้องถิ่นขึ้น หนึ่งในความคิดตามโครงการ หกวัน หกสิบสาม ล้านความคิดเพื่อร่วมเดินหน้าประเทศไทย การที่ให้มีการจัดตั้งนักประชาสัมพันธ์มืออาชีพในระดับท้องถิ่นนั้น เพื่อเป็นสื่อกลางในการนำเสนอข่าวสารจากส่วนกลางลงสู่ท้องถิ่น เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ข่าวสารได้อย่างทั่วถึงรวดเร็ว และเป็นไปในทิศทางเดียวกันรวมถึงเป็นกระบอกเสียงจากประชาชนไปสู่รัฐบาล อันจะเป็นการสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างรัฐบาลกับประชาชน และระหว่างประชาชนกับประชาชนด้วยกัน
แผนทุกแผนของจังหวัดที่ออกไปเนี่ยมีเป้าหมายอยู่สามประการหนึ่งคือชุมชนเข้าใจ ค่ะ สองคือท้องถิ่นเข้าถึง และสามจังหวัดเป็นที่พึ่งได้ นะคะ เพราะฉะนั้นนักประชาสัมพันธ์มืออาชีพทำอันดับแรกเลยค่ะ คือชุมชนเข้าใจ และเข้าใจในสิ่งที่ควรเข้าใจ ในเวลาเดียวกันเขาก็สะท้อนในสิ่งซึ่งต้องการให้ภาครัฐเข้าใจเขาด้วย ถ้าหากจะให้กระบวนงานการปรองดองแห่งชาติเนี่ยสำฤทธิ์ผลนะคะ แล้วแบบทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริงในทุกภาคส่วน หน่วยงานหลักของชาติเนี่ยก็คือกรมประชาสัมพันธ์และสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยสามารถจะดำเนินการได้ นั่นก็คือ การฝึกอบรมและการให้ความรู้แก่นักประชาสัมพันธ์มืออาชีพนะคะเป็นนะเอ่อประมาณเอ่อเวลานั้นเวลานี้ค่ะดิฉันก็
ซึ่งผู้ที่เป็นนักประชาสัมพันธ์มืออาชีพในระดับท้องถิ่นจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองด้วยการสร้างความเข้าใจตั้งแต่ระดับหมู่บ้านชุมชนจังหวัดไปสู่ระดับประเทศทั้งในเรื่องสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม จารุณีบัวเที่ยงรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์รายงานจากจังหวัดเชียงใหม่